สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น <laughs> น้ำแห้งแล้วครับน้ำแห้งแล้วนี่ ดูน้ำแห้งพี่ว่าดีกว่าน้ำท่วม <laughs> พอน้ำแห้งแล้วทีนี้ วันนี้เรามาสำรวจ นะครับ มะเดื่อฝรั่งเราที่เราปลูกในนา เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางโน้นด้วย เมื่อวานเนี่ยผม ได้ มาซ่อมระบบน้ำนะครับเพราะว่าพอเข้าช่วงหน้าฝนปุ๊บเนี่ย ระบบน้ำของเราสาย พี อี เนี่ย มันก็ตกอยู่ไปอยู่ข้างล่างนะครับ ตกลงไปอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็ทำการดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ใส่ระบบน้ำ ให้อยู่ในพื้นที่ปกติของเขา นะครับ มาดูว่ามะเดื่อฝรั่งของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้นที่โตก็โตดีดีนะ อ่า เจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับแต่ก็มีบางต้นนะครับที่ อ่าเขา แกลนเพราะว่า อาจจะเป็นด้วย อ่าระบบรากเนี่ยเขา เขายังเล็กเกินแล้วเขาลงไปเขาขยายตัวไม่ทันพอเขาขยายตัวไม่ทันปุ๊บเนี่ยเขาโดนน้ำท่วมปุ๊บทำให้รากเขานิ่งนะครับ นะแล้วก็มีบางต้นที่ อ่า ที่ตายไอ้ที่ตายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเอาจริงๆเนี่ย สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ตายนะครับแต่ว่าที่ตายเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือ ลมพัดกิ่งเขามันหัก นะครับในช่วงที่พายุเข้าแล้วไม้ผมเพิ่งเสียบตอนนั้นนะพอลม พายุพัดแล้วมันหักพอหักเสร็จปุ๊บทีเนี้ยผมก็ไม่ได้เสียบต่อ นะฮะเราก็เลยขุดออกนะฮะจริงๆแล้วไม่ได้ตายเนี่ยผมขุดออก นะครับก็มีหลายต้นอยู่เหมือนกันนะ พวกนี้ก็คือโดนพายุและลมพัดกิ่งหัก นะกิ่งที่เสียบนะครับ พอหักแล้วเราก็ ทำการ ขุด ออก แล้วเดี๋ยวจะเอาต้นใหม่มาซ่อมเพื่อเขาจะได้โต ทันกับไม้ที่เราปลูกไว้ก่อน นะฮะ ตอนนี้ก็เหลือช่วงระยะเวลานี้ก็ เราก็ต้องทำการ ให้น้ำดีๆแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยเพราะว่าช่วงหน้าฝนแน่นอนว่าปุ๋ยเนี่ยไม่ได้ใส่เลย นะครับแต่ไนโตรเจนมันสูงอยู่แต่ว่า ช่วงนั้นถึงใส่ก็ก็ จะกินปุ๋ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าข้างล่างมันเป็นน้ำหมดฮะในพื้นดินเนี่ยก็จะเป็นน้ำหมดเลย นะฮะและที่สำคัญก็คือช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยเพราะว่าถ้าไม้มันยืดตัวปุ๊บเนี่ยมันจะต้านลมนะครับ จะต้านลม เนี่ยผลพวกนี้สามารถที่จะเก็บ ได้นะครับเริ่มเก็บได้แล้วผลพวกนี้เราก็สามารถที่จะเอาถุงผ้านะฮะมาห่อได้นะครับ ถุงผ้ามาห่อได้ นะ แต่ก็ถือว่า โอเคนะครับ ถือว่าโอเค นี่นะฮะ รอยแผลก็โอเคแล้วนะครับแบบนี้แสดงว่าระบบรากของเขาเนี่ย กินดินข้างล่างได้ด้วย รากเขาวิ่งไปถึงข้างล่างแล้วนะครับ นี่ถ้าดูนะ รากวิ่งไปถึงข้างล่างแล้วความชื้นข้างล่างก็สามารถที่จะทำให้เขาอยู่ได้ ไปจนกว่าโน่นแหละเข้าช่วงหน้าหนาวจัดๆเลยนะครับถ้าเราไม่ให้น้ำนะเพราะว่ารากอย่างกินน้ำ ใต้ดินข้างล่างลงไปได้อีกนะมันจะมีความชื้นที่เก็บอยู่ นี่ครับดูข้าวข้าว เนี่ยนกมากินนะข้าวนะฮะ ไอ้พวกนี้จะเป็นข้าวนะครับ นกก็จะมากิน ผมเพิ่งตัดหญ้านะทางโน้นหญ้าเพิ่งตัดนะครับ แล้วก็เว้นที่ที่เป็นข้าวเอาไว้ นี่นะครับ อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งที่เราปลูกในนาอยู่ใน วงท่อนะครับ ปลูกในนาอยู่ในวงท่อเราก็เปลี่ยนนามาเป็นแปลงมะเดื่อฝรั่งเล็กๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ทดลองปลูก ทดลองปลูกว่า มะเดื่อฝรั่งของเราสามารถที่จะอยู่ได้ไหม เขาจะตายหรือเปล่าแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยนะครับเป็นตออุทุมพร นะครับเป็นตออุทุมพร นี่นะครับ ถ้าได้ตัดแต่งกิ่งสักรอบหนึ่งเนี่ยผมว่าสวยเลยนะครับตอนนี้ก็คือเราเรายังไว้ทรงเดิมนะก็คือไม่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 ได้ ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยตอนนี้ก็คือรอให้ต้นเขาเนี่ย มันสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงจริงๆนะฮะ ให้ต้นเขาสมบูรณ์และแข็งแรงจริงถ้าต้นเขาสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาทำการตัดแต่งกิ่งจัดทรงของเขาใหม่ นะฮะ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เราขุดออกนะ ขุดออกเพราะมันเหลือแต่ตออุทุมพรที่มันหักนะครับ บางต้นก็มีแคระแกลนบ้างนะครับแคระแกลนเราก็เอาจะเอาออกเหมือนกัน นี่ดูฮะเจริญเติบโตได้ดีนะ พูดถึงต้นนี้สูงเท่าผมเลยเนี่ย ประมาณสองเมตรแล้วเนี่ย สูงกว่าผมอีกไม่ใช่สูงกว่าผมผมไม่ได้สูงสองเมตร <laughs> นะครับ อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาซ่อมนะครับ เอามาซ่อมหลายต้นอยู่เหมือนกันที่จะเอามาซ่อม นี่ เห็นไหมฮะ โอ้ได้การได้การ ถ้าสมมติว่าปีนี้ผ่านแล้วมาดูปีหน้าเนี่ยต้นเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะแกลนนี่นี่แบบเนี้ย เนี่ยถ้าแบบนี้คือรากยังไม่ถึงข้างล่างเนี่ย รากหากินได้แต่เฉพาะหน้าหน้าผิวดิน ทำให้เขาไม่โต นะครับทำให้เขาไม่โตนะฮะ ส่วนนั้นก็จะเป็นพุทรามีพุทราอยู่หน่อยนึงพุทรานี่ก็โตไวเหมือนกันโอ้โหแบบ นี่พุทราน้ำอ้อยนะครับ รวมๆก็ถือว่า โอเค นะฮะสำหรับปีนี้ก็ ผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับมะเดื่อฝรั่งที่เราปลูกลงไปในนา โดยการใช้วงท่อ นะครับพี่ๆท่านใดที่ ติดตามมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ น่าจะพอได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะครับหลังจากที่น้ำลดไปนะแต่ก่อนในน้ำท่วมโอ้โหเนี่ยดูไข่นะฮะ อันนี้คือไข่หอยเชอรี่ทั้งนั้นเลย น้ำท่วมเนี่ยนะครับประมาณ สามในสี่ส่วนของวงท่อนะเพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่นิดเดียว นะครับ ลึกมากอย่างนี้ อ่ะวันนี้ผมพาพี่ๆมาดูแล้วเดี๋ยวต่อไปความเคลื่อนไหวยังไงเราจะลองไว้ผลดูนะครับจะลองทำผลดู นะว่าปีนี้จะได้ชิมมะเดื่อฝรั่งที่อยู่ในนาของเราที่เราปลูกมาตอนนั้นเราปลูกมาตั้งแต่เดือนไหน น่าจะเดือนประมาณมีนาเมษามั้งครับ ประมาณนั้นแหละเนาะ ประมาณมีนาเมษานี่แหละเพราะว่าเราปลูกก่อนฝน นะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่าจะได้ทานผลผลแรกเนี่ย ผลไหน <laughs> จะได้ทานผลแรกหรือเปล่าถ้าได้ทานผลแรกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาลงเป็นคลิปเลยนะเออเดี๋ยวมาถ่ายดูว่านี่ผลแรกของมะเดื่อฝรั่งที่เราปลูกในนาของเราตอนนี้ได้ชิมแล้วพี่น้องอ่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะหนวดลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกับน้าหนวดใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สิ้นแสงดาวดูเบาเล่า ร้องจ้า